โอ้มาแตะเหิง
เออ
มาพบกับสาวๆคนนี้อีกแล้วนะครับ
เก่งนะครับ
<laughs> มีแต่
สาวอีแล้ว สาวบอบอเพิ่นเอาลงมาตีนกามากัน
สาวๆนะครับ <laughs> ฝั่งนู้นเมื่อกี้ก็สาวนะครับผม แต่ว่าสาวสูงวัยไปหน่อยนะครับผม
สาวเหลือน้อยนะคะ
สาวสูงวัยไปหน่อย
สาว
ผมก็เลยมาหาสาวๆเลยนะครับ
มีคน
<laughs> โอ้เป็นจะจะลุงไหมบ่นี่
ย่า
โอ
เป็นเมียเอาได้อยู่หมดนี่เฮ้ย
้
โอเคอยู่หมดนี่เฮ้ยโอเคโอเค
รอบนี้เป็นยังไงฮะ รอบนี้เป็นยังไง
โอ้รอบนี้ก็ถูกอยู่นะ
แต่แหนครับ
โอ
นี่
มีแต่แหนครั้บ
อืม พักหลาย อืม
โอ้
รอบนี้
ยะ
ดึง
พักหลายนะ
อายคนหล่อของเรา
ดึงดึงให้มันโอ้ปลาอะไร
โอ้ไอ้คนหล่อมาอีกรอบสอง
ไอ้คนหล่อ
<laughs> อายคนหล่อบางนาอายคนหล่อไว้
ไอ้คน
โอ้ยลูกขน
ถ่ายไกลโพด
ถ่ายไก่โพดลูกขุมขนขึ้นเลย
ภาพกล้องสวยสวยสวย
<laughs> กองสวยคนออกมาก็สวย
กล้องสวยสุดยอด
เก็บปลาน้อยปลาซิวนะครับ เก็บปลาน้อยปลาซิว
เวลาหมกก็ไปถ่ายเลยเด้อเวลาหมกกินเนาะ
โอ้
มกอยู่บ่นี่
จำแก้วแล้วก็จำก็กินเด้อ
เปิดประตูเปิดประตู
ไปเด้อมันนี่บอก
เออ
โอ้ยอยู่พุ่นเฮ้ยป่าเนาะ มันอยู่เจนะไปพุ่นเนาะ
ตัวใหญ่กระโดด โอ้ยสวนอันนี้ก็ปันนั้น
ครับ
ประสูตรประสูตรใดดอดเลอะอันนี้
โดนนี้นะได้แย้ม
ได้โดนนี้แหละ
อื
มันหมานเด้ซะนี่
ม มันหมานแยงหมาน
แหนโอ้ แหนผู้สาวมันเลยหมา
ปลาสูใหญ่ก็ได้ได้
แยงมื้อนั้นคือบ่หมานสัน
ตรงไหน
เลี้ยงนั้นหมันปากกาดู
ปลาพูนหัวสลีพวกเรา
เอ๊ะ แหนไอ้คนหล่อทำไม
เอ้ย
แหนไอ้คนหล่อ
อย่าให้ได้คุย
อย่าให้คนหล่อได้คุย
เฮ้ยปลาตัวนึงเองนะ
โอ้ ไอคนหล่อ
ไปไอ้คนรอลงน้ำ
อย่าให้ได้คุยไอ้คน
ไปไปไป เบิ่ง
แก่มีเพื่อนนี่
รอนั่น
เบิ่งหน้าอายคนหล่อไว้ก่อน
เออรอไป
เบิ่งเลยเบิ่งเลย
เออเบิ่งหน้าอายคนหล่อ
คนหล่อ
เอออยากจะ
ไอ้คนหล่อเนี่ยกำลังลงเนี่ยกำลังลง
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อวิธีการวิธีการ
ลงลงวิธีวิธีนี่
โอ้
พาไอ้คนรอไปเด้อ
อืม
หลุดลงป่า
เดมีอยู่ได้แจกพี่นุ้ย
นี่ ต้องใส่ถุงเท้านะผม ถ้าไม่ใส่ถุงเท้าปิงจะจับ
เดมีอยู่ตรงนี้ ออมบ่เนาะ ริมกระเดืออยู่บ่
ไม่ชอบนี่หรอ
มีอยู่ดำโต มาไอ้คนรอ
มันเลิกแล้วบริน้ำมันเลิกแล้ว
ไอ้คนรอขึ้นมาแหน่ดิ
<laughs>
ขึ้นรถไปยังมันแหน่มันอะไรนะ
ได้อยู่บ่นะ
น้ำเลิกแล้วบ่มีเนาะ
มันเลิกแล้วเขาโจ๊กเขาต้อง
มันเลิกแล้ว ต้องลง ต้องไปเลนตัวนั้น บริใจ อะไรเลย
โอ้ไอ้คนหล่อโบหมานนี่เนาะ
หลอดโซ่ผ้าเวอร์บริได้ป่า
นี่นะปะโพน
ตรงโน้นกลางนี่สัมโบมีคนแมันบ่
โอ้ยเอามาเลย
เขาเอามือตั้งแต่เช้าแล้ว
เอามาแล้วเดี๋ยวหอยแดดเอาก็ตะเสาแล้ว
โอ้ตั้งแต่เช้า
ไอ้คนหลอมตื่นสายนิดหน่อย
เออ คือใส่อีกหน่อยเออยังไงแล้วนอนดิ
อุ้ยสาว
มันยังจะขึ้นไหม
บกขึ้นบกขึ้นเขาผ่า
มันบอกขึ้นใหม่เขาผ่าละอื่นเสาไปเลย เอาบอกอีก
เมื่อมกขายแล้วมั้ย
ได้วะ ว่า
โอ้ยผู้บ่าวว่าแค่มาได้แล้วมาน้ำผู้สาวเมื่อกินเด้อ
เอ้ยตูบ
สาวสาวรถบอ
โอ้ขี่รถเข้าไปฟู
นี่รถ
โอ้เอเลอร์ขี่เขาใด
จักแล้วเป็นตะกี้เป็นอยู่พอดีนะพ่อตัดลงลงโก
ฟู เบิ่งหนทางก็ได้ อืมอายคนรอพาครับ ว่าสิมาเมียเช้าแล้วพอฝนตกแห้ง
ลงได้จะพอโดนนี่นะลงตัว
ได้อยู่ตอนนี้บ่ได้เลิก
แก่ตามตามเฮ้ยแก่
กับบอได้เสากระเสาก็ว่าเสาอยู่กับบอได้เสาปะได้ เป็นโมงกว่า ถ้าเขาแก่แล้วล่ะมานะถ้าบ้านจะกี่แก่แล้วก็มือแล้ว
เจ็ดโมงไปสิบแปด แปดโมง
เออก็เลยเลยบ่ทื่อ
เขาเอามือตามกระต้า
โอ้เลิกได้ตอนนี้นะ
ลอกลอก
เอาเลยเราแค่มาต้องไปอันนั้นถ้าตกหลงมึงอย่าละมือ
มากูสิลงเลยมา
มันจะตกหลงเลย
ตกลงอันนั้นนะมึงตกลงมึงก็ได้ช็อตเด็ด
<laughs>
ตักเด็ด
อ่ะ
โอ้
แล้ว
บอกแล้ว นี่ต้องเมยขึ้นมาสิเลาะแคมนี่มันจะให้จมเลาะแคมตีน
เอาเว้ย
เปะซ้ำเนาะ
แผล
มันจากเหนียวมันต้องไปเหนียว
เออสิแมน หลุมนี่อีกแล้วนี่ไอคนรอไอคนรอหลุม
นี่ อันนี้อันนี้ อันนี้ก็จะรูปเต้นนี่นี่
เราก็โดดความเอา
โอ้ยกูต้องแต่ง
ปอสามบาท
เออ
อื
ตามถือ
ม
เด็ดอะ
มาแต่เช้านะครับ <laughs> มาหาอยู่หากินแต่ประมาณเก้าโมงตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเก้าโมงนะฮะ มาหาปลาซิว ตามวิถีชีวิตอืมตามวิถีชีวิตมาแก่แยงแถวบ้านนะครับ
แกะแย้ง
นี่ ก็จะพากันถือเขาเขาเอิ้นแยงเนี่ยเนาะ
แย้ง
เออก็จะถือแยงนะครับ ยางฮาลุไปตั้งแต่ตีนอ่างเก็บน้ำไปฮอดกลางพุ่นละ อืม มีแต่สาวๆนะครับมาวันนี้มีแต่สาวๆสาวๆมาแกะสะดุ้ง <laughs> ไม่ได้มีแค่ กลุ่มนี้กลุ่มเดียวนะครับอยู่นู่นก็มีนะครับอยู่กลุ่มข้างหน้านู่นก็มีนะ นู่น ก็จะมีวิธีการเอา ประมาณนี้นะครับก็จะเอาผ้าแยงนะครับผมไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกว่าฮะ ผ้าแยงแก่ไป สักลงไปในน้ำนะครับนี่เดี๋ยวพามาดูเลย วิธีการเอานะฮะ
สิไปพังพุทธโบ ค่ะไปเฮาก็อ้อมไปพาเพชรพระนั้นสั่ง
บางเรื่อง
พระคุณเลย
บางเรื่องบ่เลิก
เลิกเมดมันเป็นหอง ทางนี้เป็นหองมันเลิกเมด เพียงแอวพุละ
โอ้ยมันดีๆไปแล้ว
บ่แล้วได้ตัวนั้นนะพระโผลง
มองนี่กับเป็นเลิก
เลิกหมดได้ตอนนี้นะ
เป็นห้องที่เขาจก
ได้ได้สิบบาท
อืม
เลิกชอบประตูเพิ่มเอาว่าไปทิมมันนั่นเลย
ถ้ามันสาม
บนน้ำจะเอาเยอะเลย
พยองเบิ่งบ่ให้แอวลงนะ
ลง
โดดเราบ่เลิกเราต้องลงมันเลิกนะ
ลงบางนู้นลงไปเลิกนี่นะ บ่เลิกบ่
ลงมาเลยลงมาเลย
แล้วแม่หัวบ่ได้คิด
โอ้ยปลาซิวก็มีอยู่นี่
จัดเต็มแล้วครับไอ้คนหล่อจัดเต็มแล้วฮะ ไอ้คนหล่อของเราทุ่มเทมากนะฮะไอ้คนหล่อของเรา
เอาไปนักสี่เอาไปนักอันสามตัว
ทุ่มเท
ตัวเอาห้าบาท
ปอซิวก็ไม่ได้เห็นเลน
ขึ้นแก่น้ำพุ โอ้ยมีแต่แหล่พุด
เอาเลย กินเลยเลย
เฮ้ยนั่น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 
โอ้ยโอ้
ทั้งไหมทั้ง
ยอะไรไหม
เอาทำไมนะปลาสูด
ปลาสู้ สู้เสื้อคูบเลยไหมมันอยู่หลังมันอยู่ใต้
เอาแล้วมันลงลงแล้วหรือไป
ข้างหลังเนี่ยนี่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 ปลาสูดน้อยนี่
สู้ตาบอดเลย
สิพาไปได้
สู้ตาบอด
ประสูตตาบอด
เทไว้เลยเฮ้ยเทออกเลย ว้าวรถแล้วครับรถแล้ว
เอารถแล้วก็มี
น้องหลดน้องหลด
เอาน้องหลุดเข้าหน่อยสิ
น้องหลุดครับน้องหลุด
โอ้ย
ได้น้องหลุดครับได้น้องหลุดครับ
เหมือนวายคนหล่อ
เก๋ลงไปลงมาแล้วก็เจ้าแยงใหญ่เนาะ
อืม
เออยังไง
เขาก็แก้ลงไปลงมาแล้ววะ
มัดคักเลยเนาะมันบริโภค
เอามันบ่ได้เป็นทุง
สังรองถึงอยู่
มันคือสิได้อยู่ดอก มันคือคู่กันเฮาละคู่กันกับของเฮา นั่น เออ เอาเฮ็ดอันนั้นอันนั้น
ฝั่งนู้นก็มีนะครับผมฝั่งนู้นก็มี
บ่ได้พอกับลมฟ้ามันทีม
เข้าไปเข้าไปเสีย
เออ
ว่างเลยเนาะ
แก่เอาไหมแก่เอาไหม
ดอนนี้บ่ได้เลิกกว่านี้ดอนนี้นะ
อันนี้อันนี้บ่ได้เลิกบ่ได้เลิกลงไปนะ
เออแต่ที่ไหลลงว่างไหลฟังว่างเลย
อันนี้ แม่ผังอยู่ในนี้นะป่านะไปส่งนะ ปลาคอผมมาลีอยู่นี่นะโอ้ย อันนี้
<laughs> มีเรืออยู่ไอายคนหล่อมีเรืออยู่
โอ้คุณอ่ะ
ได้พี่สัง
ป่า
ปลาอย่างหุย
ป่าคาบ
อาโผ
เฮ้ยเลยดีกว่าปลาทูนะเฮ้ย
โอ้ ได้แต่ปากครับพ่อ
เอาเพชรสังกินปลาพองนี่
เอามือมก
มันมุกซ้ำกันนะ
มกให้กันกินนี่นะ
ยางเลย
หม้อเดียวค่ะ หม้อเดียวจบในรถเดียวน้องซุปปลา
ดูก็จะมีสองจุ่มนะผมมีสองจุ่มเลย
เป็นแล้วเป็นนะ
ป่าแท้ที่กระโดดมานี่แล้วนี่
<laughs>
เข้มแล้วบ่เฮ้ย
ได้บ่เฮ้ยได้บ่เฮ้ย
ไม่มี
บ่ได้
นั่นไงปลาของป้า
โอ้ปลาปากกระดาโอ
ว้าวอีกา
ปลา
้
ตาบอด
อีกาครับผมปากกาขมัก
โอ้ปากกาตาบอด
โอ้ปากกาตาบอด
ปากกาตาบอดครับ
อากากระตาบอดตาเจ้า เพชรตะโตเดี๋ยวนี้บ่เฮ้ย ปากกานี่
โอ้มะนาว ไม่เอานี่ไป
แม่มันคือคือ
อืม ไปเฮ้ย
เอาลงรถตื่นๆนี่ก็ได้
ลากกันไปลากกันมานี่แหละ
ลงรถตื่นๆนี่ก็ได้
โอ้ มือมา
ล่างมันสามเม็ดที่จะโดนนี่นะเนาะ เจ็ดสิบห้าบาทนี่มันมา
โอ้ยปลารถน้อย
มือไปส่งตัวปลาลุกกัน
ลงตารางแล้วนุ้ย
บ่ได้เสร็จแล้วเนาะบาทนี้เนาะ
มือละสอง ลงไตและลงไตและ
ฮะ
บ่ได้ได้สิละมาเฮ้ย
ฮะได้บ่
แม่เอานี่จับมือ
ฮะ
นี่เอาพี่จับ
เอาลงน้ำพร้อมมาแปลว่านี่
เอาไปจอมเอ้ย
ไปจอม
มึงสิเหนียวนะ
เออ มุดมัดได้บ่เฮ้ย
อืมหมัดเด้ เจอถุงสีเลย
พ่อหลุน
บ่ได้ได้หลายหวังได้พ่อโหลดนี่นะมา
โอ้ ได้หลายซ้ำนี้แล้วทั้งไตน้ำเม
น้ำแข็งแช่
อืมปลาอันนั้นก็ได้จอมใช่
เออเอาน้ำแข็งใส่เออ
ไปเบิ่งว่าจุด
มีเยอะมึงสักหลายมันถูก ปลาขาว
ใส่น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำเลย
เออซับ
ได้ละบ่
เออได้หลายอยู่เลย
จังซี่ไปแล้วเอาเด้ออยู่ซิเลย
ไปอยู่พูด
กระเป๋าขาวนี่เลย
เออบัตรนั้นแล้วจังให้เออโอนเอาลมให้ก็ได้เลยเอาเงินผ่าไปนะเออโอน
เออเออ
เก็บเลยอีไปหน่อย
กูไปให้อันกวางอีแอนน้องอีอ่ะ
ไปได้
โมลุกไฟโมลุก
โอเค
กวาง
เอ๊ะ
ไปโอนไปซะจ้ะ
กินอะไร
หมูลูกแล้วมันจะความดี
อู้กัดโดนเนาะ
เพื่อนเพื่อนลงห้องกันนะ
กูเลยย่าเออ
นี่บอกอือ
คนแก่พอดีเด็ด
ว่าจะตากมัน ก็ย่ามันไหลพี่นะ
หนูน่ะมันบ่ห่างมันไป
เขาก็บอกขวางพังเลย มันหมดละพังนี้ไปพังนี้ไปเขาขึ้นไป
โหไหลไปฮอดเทิงพุไปใส่มันสิบ่ได้
เด็กอันนี้จะขับผาแล้วบอกเลย
เขาไว้ให้เป็นอนุสรณ์
คนตาได้
เป็นจั่งใดอ้ายเมย
เมื่อยละ
เมื่อยแล้วบ่
มาไก่เกินขนาดบริพอสิบตัวค่ะ
โอ้พูดแค่ในคลิปอยู่
ได้อยู่เด้
สิแก่หมดเลยเนาะ
เด้
โอ้ยเขาแก่บ้านแรงแฮ่งได้หลาย
โอ้บนนี้หนีไปถ่ายไปอยู่ขนาดนั้นโอ้มันบ่มีคนลงเนาะ
พักอยู่จอมไหมเนี่ย
อืม
มันบ่มีคนว่าได้อยู่เด้
หอมนี่นะจอมนี่
เออแล้วจะรอไปนี่
เพราะว่าเขาลุงมอกมันสิลงบ่ได้เพราะว่า
มันเอาเอยคนงาม
เอาไง
แหยง
สิเก็บ
เอาไง
ของเราใหญ่
นายคนหล่อเอ้ย
อืม
เมื่อยแล้วนี่
เมื่อยแล้วบ่อ้าย
เมื่อยแล้ว
อืม ตัวนี้คือใหญ่เลยวะ อืม
นี่ก็ไม่เลิกนะ ก็ไม่เลิกปูนี่จอม
อืม
นี่ฟังนี่จอมนี่
อืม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 
นี่ฟังเนี่ยนี่
ได้เลยเปื่อย
ไม่ใส่โป๊เรียบร้อย
อ๋อไปพูดละทุย
มองได้เลย
นี่ไฟนี่
ไปแล้วบอก
โดดไปเลย
เพิ่นยังไม่ได้ไปวะนี่บ่เลิกเพราะว่าใส่โป๊อยู่ดี
น้ำบนเลิกเลยเนาะไปเลย โอเค
อายเป็นยังไง
ไปให้สุดไปให้สุด
ลำบากเลย
<laughs>
ลำบากเลยโอ้
ลำบากเลย
เงี้ยเงี้ยเงี้ยคนลูกคอย
ไปเลยไปเลย
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
โอ้ตาย
เลิกกันปวดกอ
รักเลย เผาเด้อเอ้
อายุอันเนี้ยอยู่นี่
ย อายุอันเนี้ยอยู่เลย น่ะ นั่นได้ก่อนเลยนะโหสองข้างล่างอยู่เบิด
โอ้ย ไม่ได้หรอก
พอได้พอได้
พอได้เก็บ
คิ้วหางขาว คิ้วขุม
ทางยังก็บ่เลิกเลย ผมมีชิ้นเลยเลย
มันไม่แมงดาบ่
เอามาโลดเอามาหล่นจากกัน
ไม่ด่านะ
ฮะ
เอาไปทำไมแมงดานี่นะ
เหม็นขี้ตมเด้
บอกที่โหลด
โอ้ยกุ้งนี่กระบี้นี่นี่ ดูนะคะกุ้ง
ไม่ดูนะคะ
อืม
เอาดูแมงดาหน่อย
นี่กุ้งนี่นี่กุ้งนี่
แมงดาดูหน่อย
มีแมงดาอยู่บ่
นี่นี่แมงดา
จับโชว์หน่อยดิ เออกุ้งถูกอยู่แต่เขาบุเห็น
นี่ ดู
เห็นก็พูด
กุ้งนี่ โอ้ขิดเบ็ดคือคักเนาะ
เอาได้ไหมไปไปบ่
นี่
คิดเม็ดมา
กุ้งขิดเบ็ด
ไปคิดเบ็ดบ่เหมย
มาพายเรือไปคิดเบ็ด
บ่ได้ใส่เลย
พอได้กินอยู่ได้แล้วก็พูดละ
ว่าจะไปแกะเป็นเลื่อมก็ไม่ได้ไป
อันนั้นเป็นบุเข้าโฮดเด้ของคุณมันใหญ่
เอาบ่ละ
ลองคิดคิดไปทางไหนละ
กับโห กุ้งบ่ได้เห็นได้ไปอยู่ในนี้นี่
ไปกินน้ำได้แอนเอาน้ำมากินนะ
ปูขาวขาว
ดูนี่ กุ้งนี่
ปูปะ
มันก็ที่เลิกไปแล้วคุณ
กุ้งนี่
โอ้โหนี่หนักเลย เอาเจนี่ก่อนเป็นอย่าง
เออเจนก็ได้
ที่ที่เป็นตาเลย
โอ้ไปตามมิตรขอด
โอ้ เตะ
โอ้ยังกับนี้
อืม มึงกว่า
เฮ้ยไปตั้งนั่นมองนี่นี่นี่ปะ ปะ let's go
เจสโก้แปลว่าอย่างอะ
จากแล้ว
<laughs>
ไปเลย let's go ว่า let's go ไป
นี่นี่อะไรนะกบหรือเปล่า
เลิกกูเนาะ
นี่เจ๋มึงนั่น
เจ๊กูเนาะ กบหรืองูวะ
กบกบ
บ้าได้เฮ้ยกบ
ขึ้นมาเลยไหม
กบกบเก็บ
เอามาเอาไหมนี่
เอาไม่เอกไป อะไร ได้ยิน อะไร
ตกค่ะพี่น้องค่ะ
<laughs>
บ่หักก็ต้องหัก
จะเลยตัวใหญ่นะเพื่อน
กบสุบอาย
เดี๋ยวมันเกิดตัวตู้นะ
อีกบจริงๆนะฮะกบจริงๆ
นี่
กบตาบอดครับ
กบเหมือนคนเลย <laughs> กบหน้าเหมือนคนเลย
กบกับกบ ฮะ
อื้อหือ
ดอกปวดปวด
ปล่อยมันไปใส่กระบอกนะ
อ๋อตัวหนึ่งก็ได้เลยนะ
มาพูดนี่
ค่อยไปสิบอก ค่อยไปเหรอ
ที่กันไหม
นี่เราลงมาพูดนะ
เออไปแล้วมันบเลิกดอก
โบ้งไปใส่โฟยอยู่นะ
เอาเอา
เพลงแอวนี่
ไอ้แอนน่ะไหมนี่แล้วมีไปซักบ้าง
เอาบ้า
มันเลิกหมดเลิกหมด
บริเลิก
เอาไหมเฮ้ยไปซักบ้างไปซักบ้างลูกหาทำมันได้จะไปดิ
ได้ จากตรงไหนอ่ะ
ตรงนู้น
คนหล่อ เป็นยังไงฮะให้คนหล่อ ให้คนหล่อของเราเหนื่อยไหมฮะ
เฮ้ยเห็นลูกพ่อคุมคนเลยสวยอุ้ยเอากล้องแอปเด็กกว่า เห็นว่าลูกคุมคนกู
อายุนามึงหมูยน
<laughs>
น้ำมึงยังถึง
ป้าเอาเท้าไปอ้อมมานี่
นั่นไง เอาเท้าไปลาบ
เอาเท้าไปลาบนี่
คืออยู่ดิ
เห็นว่าที่ได้หมดไฟหมดไฟ
หาปืนเอาได้เท้าเลย
เอ้ยเขาก็มี
เท่าคนน่ะเนาะ
เอาก็เป็นก่อนอยู่เลยนี่
เนาะ
เฮ้ยปะตอง
อุ้ยปลาตอง
สองสังมอง มันอยู่ในเท้าเนาะบุคุณ มันอยู่ไหน
อุ้ย
อ๋ออีหยังมานี่
พูดยังดิ
ดิบ้าบ้า อุ้ยเดี๋ยวลาสกอตไปสั่งสะดอก
พอดีโคตรตึง มาสักคน
จุดดี
อายเขารอเปลี่ยนเสียง
ป้า
<laughs> ไอไอคนหล่อแตกสาวเลยแม่นบ่
อาจจะลูกหาน้ำป่า
เออเจ้าลาสกอต
เราจากมือมันก็เลยหา
เอาใช่ไหมบ่ได้เอา
โอ้ได้ส่งอีกปล่อยด้วยนี่
ปล่อยไหม
เอาปล่อยช้าง
เนาะ
เอามือเลยเอามือเอ็ด
ส่งตัวได้นี่
แล้วแต่แล้วปล่อยก็ปล่อยเลย
สิคะ
เมื่อได้เลิกกินมันกลาง
อืมปล่อยด้วยเนาะ
ปล่อยมันเลย ให้มันไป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 
เนี่ย
สอง
อืม
เอาปลาตองเขาก็เอาได้
นี่นี่
เอาดูละ
สองตัว
ปลาเป่า เอารถ
เป่า เอาละบ่
มัน
อ่อนๆอยู่ เอาไปเอ็ดปีสัง
กลางบันไดดอก ลงหม้อ
โอ้ แล้วผู้ใดจะสิกิน
เอาคูณจะกินมือก็ โอ้ย
นี่ เลยนี่สองตัวครับผม
เนาะ
เอาไหมนี่เป้าสามตัว
นี่ สามตัวแล้วค่ะนี่สี่ตัวแล้วค่ะนี่
สี่ตัว
ดิมัน
นี่
เอาไปปิ้งมั่งหรือว่าเหมย
อยู่ในนี่นี่ เอ๊ะให้มันเป็นพ้องหมดสี่ตัวนี่หมด
นี่เอาไปก่อนนี่จะกัดเหนียงฉัน
กัดลุบเลยหรือเปล่ามือ
นี่มันอยู่ในนี่นี่ตัวผู้เลยนี่ อยู่ในขี้เท้า
เหมยทำให้มันเป็นฟองหน่อย
โอ้เป่าไปเลยเลย
ต้องเป่ามันบ่เป่าที่ล่ะ
บ่ บ่ออก บ่ออก
คืออยู่ได้นี่นะเนาะ
บ่เป็น
เอาตัวที่มันเป็นนะเอ๊ะตัวที่มันเป็น
เพื่อนลงอีไป มันโบเป็น
มันบ่เป็น
เป็นอะไร
บ่คือตัวน้อยเด้ตัวน้อยมันก็ง่ายคักไง
เนาะบีบไว้เลยเลย มันบอกหายใจเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วกระเตะมันลงสาบเลย
เอา
อ้าป่านะเอ้ยตัวนึงนะสลบนะเดี๋ยวกินปลา
ไปเลย มันจะเต็ม
ได้ก็บอกหาจะลูกหา โอ้ยเหม็นเลยบอก โอ้หาได้บ่าปากกาจะลูกหา
ไม่ได้หล่น
มือโลด <laughs> เมื่อเอามาใหม่
เออเมื่อไร
โอ้ยบอกมาใหม่แล้วผู้หาค่ะ
หายแท้
รู้ดีเฮ้ยรู้ดี
กูต้องห้ามมาบ่ได้
ทางนี้นะเขามาเอา เข้ามานะ คือบุกินแล้วสิ
บ่เอาเลยบ่ยาก
ทีนี้ได้หาผีเขา
จะไปซื้อเลย
เขาบ่จักเอามาจากไหน
เมื่อแล้วป่ะเฮ้ย ไปทางไหนต่อได้เฮ้ย
นั่นไงเจน
เอานะพูดเอาบงเหอะโคตร
นี่เก่งทางนี่
เออเขาว่าทางนี้โลไปนี่
คอยซื้อ
<laughs>
ปากกา
ตรงนี้ยังมีคนมาเหรอวะ
มาเร็ว มาเลย
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่แม่
ปากกา
ป่าไม่ยื้อ
ซีเมน ปลาขาวไม่ไข่
แม่
ถ้าพอไข่ก็นี้
ส่งลูกเลย
แน่ไข่นะบอก
โอ้ย เห็นลูกของขนที่ไม่ติ๊กติกาซาติ
อายุสาม
พี่ลูก
ทำหน้า
<laughs>
เป็นกาสามปี
แม่นบ่ไอ้เหมย
เวลายิบติกาซาติ
พยายามอย่ายิ้ม
ยิ้มแล้วนะไม่ได้
ไป เดี๋ยวพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะผมก็เป็นอีก จุดที่แม่ป้านะผมกลุ่มเมื่อกี้ที่ผ่านมานะฮะ เขาไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่ฝั่งนี้เขาจะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวผมจะพาไป ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับวันนี้ ผมมา มาสายนะผมผมมาสายนิดหน่อยนะเพราะว่าฝนตกนะผมเขาก็มาตากฝนเอาตั้งแต่ ช่วงเช้าเช้าตรู่นะครับ แต่บางคนเพิ่งมาเขาก็จะ หาจนกว่าจะพอกินแล้วเขาก็จะกลับนะครับนู่นรถผมก็ ยังอยู่กลางเดินอยู่นะครับ ก็ต้องขับไปยัง บริเวณอ่างเก็บน้ำนะผมก็จะเลาะตามคัน ตรงนี้ไปนะผมก็ไกลอยู่นะประมาณสองกิโลได้นะครับ โอ้โห เสียงรถผมก็ดังมากนะตอนนี้ เพราะว่ามันโดนน้ำฝนแล้วก็โดน โคลนนะผมโดนโคลนโอยตมเสียงโซ่มันก็เลย ดังนะฮะก็จะไป ตามทางประมาณนี้เลยนะฮะ โอ้บรรยากาศตอนนี้นะครับ บรรยากาศตอนนี้หมอกก็ เต็มไปทั่วภูเขาแล้วนะครับหมอกเต็มหมดเลยทั่วภูเขาหมดเลยนะครับ ไม่เห็นแม้แต่ภูเขานะครับในตอนนี้ ถ้าฝนตกปุ๊บหรือว่าในช่วงเช้าก็จะมีหมอกนะครับผมหมอกเยอะมากนะ ได้อยู่นะมา
เข้ามือและเข้าเอ็นนะ
เออน่าจะเริ่มทยอยจากมือแล้วมั้งมันโบอยากถือละ
มันบ่อยากถึงเนาะ
โกรธหลายรอบแล้วเห็นเนาะ
คนโกนแล้วมันบ่ป่า ป่าถึงแล้วสมองบ่ เป็นตะมิ่งได้อันนี้นะ
เด้ปลาตองนะ
โอ้ยปะตองนี่กลัว
ปลาตองกับปลาซิวได้อยู่
ก็โหคำบอนบ่ยังนี้ เดี๋ยวเฮาลงที่เลขกันเนาะ
เขาพวกลูกลูกนี่
ตอนจะลงยังหมูเพื่อกวนไปเอา
ตอนนี้มันผู้นั้นกูนผู้นี้กูนแล้วมันก็บ่ขึ้นแล้ว คือเลย มาหยามมา